เคยไหมที่คุณต้องพยายามจำข้อมูลสำคัญแต่กลับลืมมันไปซะงั้น วันนี้เรามีเคล็ดลับเด็ดในการจำที่ไม่ธรรมดา ถ้าคุณอยากรู้วิธีฝึกความจำให้แม่น ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่าสมองของเรามีกลไกการจำอย่างไรความจำแบ่งเป็นสามขั้นตอนหลักได้แก่การเข้ารหัสการเก็บรักษาและการเรียกคืนการฝึกให้ความจำแม่นยำต้องทำให้ทั้งสามขั้นตอนนี้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ลองจินตนาการดูว่าคุณมีการประชุมสำคัญในวันพรุ่งนี้แต่หัวข้อที่ต้องเตรียมมีมากมายจนคุณรู้สึกท่วมท้นคุณพยายามจำข้อมูลทั้งหมดแต่ทุกอย่างกลับเป็นเพียงกลุ่มเมฆในความทรงจำของคุณฟังดูคุ้นเคยใช่ไหม เทคนิคการฝึกความจำ ต่อมา เรามาดูเทคนิคการฝึกความจำกันค่ะ การใช้เทคนิคการเชื่อมโยงเทคนิคนี้คือการเชื่อมโยงข้อมูลใหม่กับข้อมูลเดิมที่เรามีอยู่เช่นการจำหมายเลขโทรศัพท์เราสามารถเชื่อมโยงตัวเลขกับสิ่งที่เราคุ้นเคยเช่นวันที่สำคัญหรือเลขบ้านค่ะ การใช้ภาพจำ การใช้ภาพจำเป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพมากลองนึกภาพข้อมูลที่ต้องการจำเป็นภาพที่ชัดเจนในสมองเช่นจำชื่อคนใหม่โดยนึกถึงภาพหน้าคนนั้นกับสิ่งที่เชื่อมโยงกับชื่อของเขา การทำสมาธิสมาธิช่วยให้สมองผ่อนคลายและเพิ่มความสามารถในการจดจำลองทำสมาธิวันละ สิบถึงสิบห้า นาที เพื่อปรับสมองให้พร้อมรับข้อมูลใหม่ๆ การจัดการเวลา แบ่งเวลาการอ่านหรือเรียนรู้ให้เป็นช่วงสั้นๆ เช่น ยี่สิบห้า นาทีแล้วพัก ห้า นาที วิธีนี้จะช่วยให้สมองไม่ล้าและจำข้อมูลได้ดีขึ้น การใช้เทคนิคการทบทวนการทบทวนข้อมูลซ้ำๆช่วยให้ความจำยิ่งมั่นคงลองอ่านหรือทบทวนข้อมูลเดิมบ่อยๆจนจำได้แม่นค่ะ เพื่อให้เข้าใจมากขึ้น เรามาดูตัวอย่างการฝึกความจำในชีวิตประจำวันกันค่ะ การจำรายการช้อปปิ้ง ก่อนออกไปช้อปปิ้งลองจำรายการที่ต้องซื้อโดยไม่เขียนลงกระดาษ ใช้เทคนิคการเชื่อมโยงหรือภาพจำเพื่อช่วยค่ะ การจำเนื้อหาการประชุม ถ้าต้องเข้าประชุมลองจำหัวข้อสำคัญสำคัญโดยใช้การทำสมาธิก่อนประชุมและทบทวนหัวข้อหลังประชุมค่ะ การจำชื่อคนใหม่ เมื่อพบคนใหม่ลองเชื่อมโยงชื่อกับลักษณะเด่นของเขาเช่น คุณสมชายที่ชอบวิ่ง การฝึกความจำไม่ได้ยากอย่างที่คิดใช่ไหมคะ แค่ใช้เทคนิคที่เหมาะสมและฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอคุณก็สามารถจำข้อมูลได้แม่นยำขึ้นแน่นอนค่ะ ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง สมองอัจฉริยะ เพื่อไม่พลาดเทคนิคดีๆแบบนี้อีกนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ